ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ นี่คือความงามของต้นไม้นะครับแห่งอำเภอท่าตูมเลยนะครับลำต้นนี่เปลาตรงนะครับอู้นะครับยอดเลยนะครับสองต้นนี้สักสามสิบเมตรได้นะครับเป็นสิบสิบต้นเลยครับนี่หนาทึบเลยนะครับนี่โอ้โห ยอดครับสุดยอดครับ สวัสดีครับสองต้นไม้คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ บริเวณด้านหน้าผมนะครับก็คือโตโยต้านะครับท่าตูม ครับ ตรงไปฝั่งขวานะครับก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับผมขี่รถผ่านมานะครับผมอดใจที่จะจอดไม่ได้นะครับเพราะว่า ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับ มีต้นไม้ใหญ่นะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะครับนี่ ครับนู่นนะครับ ฝั่งนู้นจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ต้นนะครับมีต้นใหญ่ๆเลยนะครับไอ้ต้นไม้ต้นนี้บังอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นยางนานะครับฝั่งนี้ก็จะยางนานะครับ อ่าอันนี้เราจะเป็นต้นดูจากเปลือกแล้วน่าจะเป็นสะแบงนะครับ เยอะเลยนะครับนี่ ผมขี่รถผ่านแล้ว <laughs> ต้องจอดครับคุณผู้ชมครับแหมมันใจมันชอบนะครับอ่ะ นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ นี่นะครับ อ่าดูข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับนี่ อ่าลูกเขานี่หล่นเพียบเลยนะครับนี่เอาไปปลูกได้เลยนะครับ ลูกยางนาครับอ่ะทีนี้ดูต้นของเขานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับประมาณสักยี่สิบสามสิบต้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ต้นหนึ่งนี่น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งคนโอบเป็นต้นไปนะครับ เนี่ยนะครับโอ้ต้นนั้นนะครับ สะแบงคู่กับยางนาครับสองต้นนู้นนะครับ ต้นซ้ายนี่จะเป็นต้นสะแบง ต้นขวาจะเป็นต้นยางนานะครับสวยมากนะครับอันนี้ก็จะส่วนใกล้ๆเนี่ยนะครับเป็นยางนาคู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะครับ ลำต้นนี่เปลาตรงนะครับสูงนะครับสุดยอดเลยนะครับ สองต้นนี้สักสามสิบเมตรได้นะครับ สูงมากๆนะครับ ส่วนตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่อู้ นะครับเป็นสิบสิบต้นเลยครับนี่หนาทึบเลยนะครับนี่โอ้โห ยอดครับสุดยอดครับ วันนี้ก็จะมีอีกนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับ อ่าไปสัมผัสเขาหน่อยนะครับ เขาเยอะมากนะครับเยอะมากๆมากๆเลยนะครับ ครับ ในโซนแถบนี้นะครับจังหวัดสุรินทร์ที่ติดกับ พื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับต่อกับ ที่ต่อไปยังยโสธรนะครับต้นไม้ยางนาจะเยอะนะครับเนี่ย เปลือกเขานี่สวยมากนะครับต้นนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับอ่ะ ต้นต่อไปนะครับนี่ ต้นนี้จะมีเถาวัลย์นะครับเกาะเกี่ยวเขานะครับ นี่นะครับบริเวณนี้นะครับนี่ เกาะเกี่ยวขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละครับเถาวัลย์นี่ไม่สามารถที่จะทำอะไรต้นยางนาได้นะครับ เขาเกาะก็เกาะไปนะครับยางนาก็สูงขึ้นไปนะครับ อ่าเขาเป็นไม้ใหญ่นะครับเป็นพญาแห่งไม้นะครับ นู่นนะครับโอ้เถาวัลย์ก็ขึ้นไปสูงเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ต้นเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับนี่ เถาวัลย์เกาะเกี่ยวเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งสามต้นเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ นี่ อ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับต้นใหญ่ๆอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่าบริเวณที่ สะพานข้ามแม่น้ำมูลที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากเหมือนกันนะครับอ่า อยู่ที่ ข้างๆสะพานนั้นประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับต้นใหญ่นะครับอ่าต้นนี้เดี๋ยวผมจะลองกอดดูว่าผมจะรอบไหมนะครับ โอ้ ต้นนี้ผมกอดไม่รอบครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดนะครับอ่าดูเขานะครับ ความสูงโอ้โห นู่นนะครับอู้ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับนี่คือ อ่าความงามของต้นไม้นะครับอ่าแห่งอำเภอท่าตูมเลยนะครับ อ่านี่นะครับสุดยอดสุดยอด งามมากๆนะครับ ถ้าเอาไป อ่าแปรรูปนี่รับรองได้เยอะมากๆนะครับอ่าถ้ามองในมุมมองของทางเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่า เนี่ยผมชอบให้เขายืนต้นมากกว่าครับอ่ะ ทีนี้ไปดูสามต้นนั้นนะครับ ฝั่งซ้ายนี่เป็นต้นสะแบงนะครับ ฝั่งขวาอ่าตรงกลางนะครับเป็นต้นยางนานะครับ และอีกต้นหนึ่งนี่ต้นอะไรวะนี่ อ่า สามต้นครับคุณผู้ชม อู้หู สุดยอด เนี่ยสะแบงใหญ่มากนะครับเขายังมี ผลอยู่เลยนะครับนั่น ผลเขาลูกนี้สีแดงอมชมพูนะครับ นานๆทีผมจะได้เห็นต้นสะแบงใหญ่นะครับที่เคียงคู่กับต้นยางนานะครับ อันเนี้ยนะครับ ยางนานี่ดูเล็กกว่าไปเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โห สุดยอดครับเนี่ยฝั่งขวามือนี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ลำต้นเขาจะแตกแตกกิ่งก้านออกไปนะครับ จะต้นเนี่ยจะ มีความแตก กิ่งก้านมากกว่าต้นยางนานะครับแล้วก็ต้นสะแบงนะครับนี่ นี่ครับ อู้ผิว งดงามครับหนึ่งต้นนู้นครับ ดูเนี่ยเหมือนจะเล็กนะครับ แต่ผมโอบไม่รูปไม่รอบนะครับนี่ น่าจะสักสองคนนะครับ ต้นนั้นนะครับ อ่าทีนี้มาดูต้นสะแบงต้นนี้ก่อนอู้ ขอกอดหน่อยนะครับอู้หู นี่ครับคุณผู้ชม โอ้โห ดูยังไงก็งามครับ สุดยอด ถือว่าเป็นขวัญตาของผมนะครับ ผมอยากจะให้ป่าแห่งนี้นะครับ อยู่อย่างเงี้ยนานๆนะครับ ไม่อยากให้ อ่ามีการทำลายนะครับ แต่อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ ฉะนั้นผมจึงขอบันทึกภาพเหล่านี้ไว้นะครับ ในวันนี้ บันทึกให้รู้ว่าในวันหนึ่งนะครับ ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับ บริเวณตรงข้ามกับ ศูนย์โตโยต้านะครับ มีต้นไม้ เยอะมากนะครับ และก็มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ขอบันทึกประวัติศาสตร์นะครับ ของอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ไว้นะครับ ในแง่มุมของต้นไม้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ